สวัสดีครับเคนโด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม กว่าจะได้เจอกันเนาะ
คือเราอ่ะเจอกันในโลกออนไลน์มาอย่างยาวนานเนาะพี่ตุ๊เนาะแล้วก็อยู่ดีๆจักรวาลก็จัดสรรให้เรามาเจอกันที่รวมไทยสร้างชาติเฉยเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวก่อนตอนนี้เช็คก่อนว่ามีใครเข้ามาดูกี่ล้านคนแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เช็คหน่อยสวัสดีแฟนๆของพี่รอยตุ๊ด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะครับยังไงช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ให้หน่อยเนอะ
ใครที่เข้ามาดูแล้วช่วยมี feedback หน่อยค่ะ เสียงดีไหมครับ เสียงดีไหมครับใครเข้ามาดูแล้ว5คน 50,000 คนแล้วดีใจมากเลย 5 4 3 2 1 ขอเช็คเสียงหน่อยครับ คือพี่ไม่ได้ไลฟ์มาแบบว่าครึ่งปีแล้วอ่ะเพราะว่าโน้ตบุ๊กมันเสียไงแล้วก็ใช้ iPad มันไม่ work วันนี้ก็เลยเอาไปซ่อมหน่อย ทำไมทุกคนเงียบหมดเลยอ่ะสวัสดีครับมีใครเข้ามาหรือยัง6 คนแล้ว เคนโดสังเกตไหมว่า เราเหมือนโดนปิดกั้นยังไงไม่รู้อ่ะ
เหมือนโดนปิดกั้นเลยครับพี่ตุ๊ครับ
ใช่ เสียงดีค่ะโอ้ย
ทุกท่านช่วยแชร์ หน่อย
มีมาแล้ว1 คนฝันอยู่ไกลไปให้ถึงสวัสดีครับคุณฝันอยู่ไกลไปให้ถึง เคนโดเสียงเคนโดมันกึกกักกึกกักไหมอ่ะไม่มะ
เสียงพี่ตุ๊มีการกรอบแกบกรอบแกบ ไม่ค่อยชัดนะมีกรอบแกบกรอบแกบเล็กน้อย
เสียงฝั่งพี่เองเหรอ
เสียงฝั่งผมเป็นไงบ้างครับแฟนๆช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ
ไอเสียงเหมือนกับว่าเขาเกียบนี้ไม่รู้เสียงฝั่งไหน เขาบอกว่าเสียงพี่ลอยตู้เบามากค่ะ ได้ยินหรือยังครับ เสียงพี่ลอยตู้กล้อง เอาไงวะกู เพราะว่าเนี่ยเพิ่งไปซื้อกล้องใหม่ยังไม่ได้เซ็ตยังไม่ได้เลยอ่ะ คุณชดาภาเสียงผมยังกล้องอยู่ไหมอ่ะ พี่ตู้เสียงเบาค่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เคนโดพี่ควรทำยังไง
เสียงดีไหมเสียงดีไหมเสียงใจได้ไหมทุกคนได้ยินเสียงเคนโด้ไหมครับ
เขาบอกว่าเสียงเคนโดโอเคแต่ว่าเสียงพี่ยังไม่โอเคไง
ได้เสียงพี่ตู้มันกรอบแกรบกรอบแกรบ
แย่เลยว่ะ สวัสดีครับคุณ KSK เคนโดเสียงดี คือตอนนี้เราก็พยายามแบบว่า ลอยตู้เบา แล้วท่านควรจะทำยังไง Setting ก่อนไมโครโฟนไมโครโฟนไมโครโฟน audio ไมโครโฟนดี speaker ไมค์เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไมโครโฟน USB default ไมโครโฟน ก็ถูกนี่หว่า communication USB USB โคตัดทิ้ง adjust ไม่ต้องเลยนี่เลยอ่ะ เป็นไงครับได้ยินหรือยังเสียงโอ้ยี่ค่ะได้ยินไหม เริ่มลมเสีย
จ้าครับ
ต้าครับ
ซ่าใช่ไหม ชดาภาว่าไงคะดีแล้วค่ะ ดีแล้วใช่ไหมคะ เสียงโอ้ยี่หายยังคะ สวัสดีครับคุณ วายชนา สวัสดีครับคุณจารุมาศ ขอ feedback อีกทีนะครับว่าเสียงดีหรือยัง คืออันนี้เนี่ยเป็นการที่แบบว่ากลับมาไลฟ์หลังจากที่หายไปครึ่งปีอะ โอเคชัดเจนแล้วเคนโดชัดแล้วชัดแล้วดีใจด้วยชัดแล้ว
ครับ
โอเคดังแล้วเอาเคนโดเคนโดคือใครคะบอกมาเลยค่ะ
เคนโด้คือใครเหรอครับ
เคนโดคือใครเหรอครับ
คือณวันนี้เนี่ย
คือณวันนี้เนี่ย
คนถามเยอะมาก
คนถามเยอะมากนะครับพี่ตุ๊ก
ก็เป็น
ก็เป็น
รายที่
รายที่มาจากเคนโดทำ
แล้ว
แล้ว
ผมเป็นคนที่
ผมเป็นคนที่
ทำแล้วอยากมาก
ทำแล้วอยากมากหลายอย่างมากครับ
แต่ถ้าได้รับการ
แต่ถ้าได้รับการจดจำจากสังคมก็คือการเป็นผู้ประกาศข่าว
จาก ก็คือการเป็นผู้ประกาศข่าว ซึ่งเป็นแนว
ซึ่งเป็นแนว
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือสังคมนะครับ
นะครับ ที่จำ
ที่จำเคนโดได้ก็คือเป็น
โตได้ก็ แอโต้ของประเทศไทย
หลักแอปโต้ของประเทศไทย
แล้วก็
แล้วก็ เป็น
เป็น ดัก
ดัก
โอ
โอ ได้ช่วย คนมาครับค่าความก็คือ
ครับ หลัก
นับตา
ผมเลยว่าโดนัก
ผมเลยว่าโด
ฟัง
นะ
เคนโดเคนโดเคนโดเสียงเคนโดมีปัญหาแล้วล่ะ เสียงคน
เหรอครับ
เสียงพี่ดีขึ้นแต่ว่าเสียงเคนโดกอบแก็บกอบแก็บกอบแก็บแล้วก็เบามาก
เอาเหรอทำไมต้องเก็บ
เอาเหรอทำไมมันตอบแกแบบ
ไงดี
ทำไงดี
เขาบอกฟังไม่รู้เรื่องเลยของเคนโดแต่ของพี่รู้เรื่องแล้วเคนโดลองไปเซตระบบสิ หรือว่าใช้ iPad ก็ได้ใช้ iPad ก็ได้ อันนี้ต้องขออภัยมิตรรักแฟนเพลงเพราะว่าเราอยู่ในช่วงทดลอง
iPad นะครับออกไปแป๊บนึงก่อนนะ
ออกไปแล้วก็คลิกลิงก์เข้ามา สวัสดีครับคือตอนนี้ผมจะกลับมาใช้ Facebook Live นะครับหลังจากที่หายไป6เดือน เพราะว่ามันไม่มีประเด็นร้อนอะไรแต่ตอนนี้มันเข้าสู่ โหมดการเลือกตั้งแล้วและในฐานะที่ผมก็เป็นกองเชียร์ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็จะต้อง ก็คือ ทำหน้าที่นายแบกอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับในเมื่อเขาตั้งฉายาผมเป็นว่านายแบบเบอร์ตองแล้วก็ทำหน้าที่ให้สมศักดิ์ศรีหน่อย ก็จะทำทุกวิถีทางนะครับที่จะสร้างให้ รวมไทยสร้างชาติเป็นที่รู้จักคือตอนนี้ได้รับนโยบายมาว่า อย่าไปทะเลาะกับใครนะครับคือเผยแพร่ผลงานของพรรคของผู้สมัครเผยแพร่นโยบายให้เป็นที่รู้จัก จะเลือกหรือไม่เลือกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรานำเสนอสินค้าว่าเรามีสินค้าแบบนี้สินค้าเราดีแบบนี้ถึงแม้แพ็กเกจหน้าปกของเราจะไม่สวยสดงดงามนะครับ ดูแล้วมันไม่ Amazing อลังการนะครับแต่ว่าไส้ในเนี่ยมันตรงปกแล้วก็ มันเป็นของที่ ต้องลองเอาไปใช้นะครับถ้าเกิดว่าใช้แล้วเนี่ยมัน ตะกุกตะกักอีกเหรอ ได้ค่ะไม่ทะเลาะ ตกลงเสียงผมยังตะกุกตะกักอยู่ไหมคะตอนนี้กำลังรอคุณเคนโดนะครับคุณเคนโดเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้ว เอาคุณเคนโดทำไม device คุณมันไม่ มาแล้ว
ยังกอบ
ยังกอบแก็บแก็บ
คราวนี้ไม่มีเสียงเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เสีย
ตอนนี้ก็เสียงก็จะ
เคนโดใช้ไมค์เหรอหรือว่าใช้บลูทูธอ่ะ
ใช้มือถือกล้องนี่นะ
ใช้มือถือกล้องเนี่ย กล้อง
ไม่ได้ใช้บลูทูธไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหม
ใช่
เออเสียงเคนโดมันไม่ work เลยว่ะมันไม่ได้เลยอะ เป็นไงบ้าง ตอนแรกเสียงพี่ไม่ดีตอนนี้พี่ปรับพี่ setting เสียงได้แล้วแต่ว่าเคนโด setting เสียงไม่ได้ คราวนี้หายเลยจ้าเสียงหายเลยจ้า
ยังไงเลยเหรอ
ยังไงเลยเหรอ
<laughs> มันไม่ชัดแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ เราไม่มีโอกาสได้ทดลองกันนะครับ เพราะว่าเคนโดเขาก็ยุ่งนะครับ แล้วผมก็แบบว่าจวนตัวมากลากเคนโดเข้ามาเลยเคนโดลากออกมาจากที่ประชุมนะครับ ตอนนี้ทุกคนทำงานหนักมาก ก็จะต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็ล้างลาในการที่จะไลฟ์ในการที่จะอะไรอย่างนี้มานานแล้ว ตอนนี้ก็อันเนี้ยถือว่าใช้เอาเคนโดมาเป็นหนูทดลองยาให้พี่ก็แล้วกันนะ
งั้น
งั้น
ครับ
ครับ
งั้นวันเดี๋ยวผมไปไลฟ์กับพี่เลยดีกว่า
เดี๋ยวผมไปไลฟ์กับพี่ตู้อะไรดีกว่า
ได้ไม่ต้องไปเชื่อมต่อ
ได้ไม่ต้องเชื่อมต่อ
มันไม่ได้อะสิ สำหรับการไลฟ์โต๊ะแบบนี้ลงทุนซื้อไมค์ดีๆแบบต่อสายก็ได้มาเสถียรกว่าแบบบลูทูธ มาแล้วแต่ delay พี่ตู้ชัด แต่ว่าเคนโดกระตุกกระตัก เคนโดลองเอามือถือของคนอื่นมะ ลองเอา device ของคนอื่นมะหรือยังไง
เดี๋ยวลองใหม่นะ
ลองใหม่นะครับ
เออแชร์ลิงก์อันเนี้ยไปให้คนอื่นแล้วก็ลองเอา device ของเขาเข้ามา ใช้อะไรเนี่ยใช้ยี่ห้ออะไรเนี่ย อืมอ่ะต่อ คือตอนนี้การเมืองนะฮะมันมีอะไรที่มันดราม่าเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพลหรือเป็นอะไรที่ออกมาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นโพลที่บางสำนักเนี่ยมันเชื่อถือได้แต่บางสำนักที่จัดทำโดยสื่อต่างๆนะฮะสื่อที่ไม่ใช่เป็นสถาบันนะไม่ได้เป็นสถาบันที่ทำโพลโดยเฉพาะเนี่ย ผมไม่ค่อยจะเชื่อถือนะเท่าไหร่นะครับ โพลที่ออกมาจากสื่อต่างๆเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นสื่อจัดตั้งเป็นโพลจัดตั้งนะครับ เป็นโพลที่คุณอยากจ่ายอยากได้เข้าไปอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่คุณก็สามารถจ่ายเงินได้ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะฮะไม่ได้ว่าทุกสื่อนะครับแต่ผมอยู่ในวงการนี้ผมรู้ว่า ไอ้โพลที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นสำนักนี้จัดสำนักนี้จากที่ออกมาจากสื่อมวลชนหรือใครก็แล้วแต่ที่ ตั้งตัวขึ้นมาว่าจะทำโพลเนี่ยนั่นคือช่องทางทำมาหากินอย่างหนึ่งนะครับ คือ ถ้าเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิด้าโพลหรือโพลที่เป็นองค์กรกลางจริงๆนะอันนี้มีความน่าเชื่อถือนะครับ ส่วนโพลที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นโพลเนี่ยเพิ่งคนนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แบบโอ้อันนี้ผมไม่เชื่อนะครับแต่ว่าเขาก็จะทำกันเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือมันเป็นช่องทางทำมาหากินอันที่สองมันก็คือสมประโยชน์กันระหว่างคนที่ไปบอกเขาว่าอยากได้เป็นเรตติ้งอยู่ใน top 3 top 4 top 5นะครับยอมจ่ายตังค์ เพื่อที่เป็นสงครามจิตวิทยาว่าคนนี้ได้ติดอันดับแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าอยากจะดูโพลจริงๆให้ไปดูที่เป็นองค์กร ที่เขาจัดทำอย่างมืออาชีพนะฮะอันนั้นก็ดูได้แต่อย่าไปเชื่อมากอย่างล่าสุดที่ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับว่า ทางอีกพรรคการเมืองหนึ่งนี่กลายเป็นไม่อยู่ในบนเวทีการแข่งขันการต่อสู้เลยเพราะฉะนั้น ทำไมผมถึงจะต้องออกมาตรงนี้เพื่อที่จะช่วยกระจายข่าวนะครับเพราะในเมื่อสื่อต่างๆเนี่ยมันจะไปออกรายการหรือว่า อยากจะมี engagement หรือว่าไปปรากฏตามหน้าสื่อไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อกระแสหลักเนี้ยในเมื่ออยู่ต้องจ่ายตังค์นะครับตอนนี้เงินสะพัดมากเลย ในวงการที่พอเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งเนี่ยเงินที่มาจากพรรคการเมืองหรือเงินที่มาจากการเมืองสายต่างๆเนี่ยมันดั้มเข้ามา ในตลาดวงการนี้มากเลยนะครับบอกได้เลยว่าเป็นมือคือทุ่มลงมาเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะเป็นเงินสีเทาหรือเงินสีอะไรตอนนี้เนี่ย มันมาเยอะมากขนาดผมยัง ขนาดตัวผมเองเนี่ยยังได้รับการทาบทามหรือว่าได้รับการติดต่อว่าให้มาช่วยตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมคือเขาไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะทำอะไรยังไงเขาไม่มาเช็คไม่มาอะไรด้วยแต่ว่าเขาแค่ว่าข้อที่หนึ่งอย่าไปด่าเขาข้อที่สองก็คือว่าช่วยไปด่าอีกพรรคหนึ่งที่เป็นคู่แข่งของเขา แล้วผมก็จะจ่ายตังคุณเป็นรายเดือนโน่นนี่นั่นนะครับอ่ะ
มันไม่ได้ยินเสียง
มันไม่ได้ยินเสียงออกมา
ฮัลโหลเคนโด
ดีขึ้นหรือยังครับใช้เครื่องหนึ่ง
ครับใช้เครื่อง
ดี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 มากเลย ดีละดีละ ดีละค่ะ
คราวนี้ไม่ได้ยินเสียง
ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียง
พี่ตุ๊เลย
พี่ตุ๊เลย
ได้ยินไหมไม่ได้ยินเหรอ แต่พี่ได้ยินเสียงเคนโดชัดแจ๋วเลยว่ะ <laughs> บุญมีแต่กรรมมาบังนะจ๊ะ
ไม่ได้ยินเสียงพี่ตุ๊เลย
ไม่ได้ยินเสียงพี่ตุ๊เลย
ไม่ได้ยินเหรอ
แต่เบามากได้ยินเบามาก
ได้ยินเบามาก
ได้ยินแต่เบามากเหรอ พี่ก็แหกปากตะโกนดังมากแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้ยินเลยครับเบามาก
ไม่ได้ยินเลยครับเบามาก
ฮะ
แปลก
ได้ยินสิต้องได้ยินเขาต้องได้ยินฉัน ไม่ได้ยินเหรอ
มันไม่ได้ยินเสียงพี่ตุ๊เลยอ่ะเลยได้ยินแบบเบาๆเบาๆ
มันไม่ได้ยินเสียงพี่ตู้เลยอ่ะได้ยินแบบเบาๆเบาๆ
ต่อ
ต่อ
เวรกรรมจับ
เราต่อ
แล้วต่อ
ภาค
ฟังได้ไหม
ฟังได้ไหม
แต่เครื่องนี้ได้พี่ได้ยินเสียงเคนโดแบบว่าชัดแจ๋วเลยนะ อ่ะเคนโดปิดไมค์อีกแล้ว เคนโดปิดไมค์อ่ะเคนโดอย่าปิดไมค์สิคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนนะทางฝั่งโน้นได้ยินพี่ชัดเจนไหมคะ ปกติไอ้โปรแกรม StreamYard นี่มันแบบว่ามันรองรับทุก device เลยนะ แล้วก็มันไม่น่าจะมีปัญหานะ ได้ยินค่ะ อืม ได้ยินไหมคะคุณเคนโด เคนโดปิดไมค์อีกอะ
ผมเปิดไมค์แล้วได้ยิน
ผมเปิดไมค์แล้วได้ยิน
พูดไหมครับแต่ผมไม่ได้ยินเสียงพี่ตูนนะ
พูดไหมครับแต่ผมไม่ได้ยินเสียงพี่ตูนนะ
อันนี้ผมได้ยินเสียง
อันนี้ผมได้ยินเสียงคุณ
พี่ได้ยินเสียงเคนโดชัดมาก
แต่ทางนั้นไม่ได้ยินเลย
แต่ทางนั้นไม่ได้ยินเลยครับ
ก็ไม่รู้แล้ววะ Edit my setting for Kendo
เสียงออกแต่เสียงไม่ได้ยิน
ฮะ ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วครับ
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วครับ
อ่ะ พี่ไปลองไปเซตใน
เสียงมันก้อง
เสียงมัน
ระบบ
ไหมครับ
ก้องไหมครับ
ไม่กล้องนะ
อ่า
ได้ยินแล้วนะพี่เคนโดได้ยินพี่ไหมอ่ะ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
อ๋อ ฉันตบมือเป็นรอบที่สองแล้วนะ
เสียงมันสะท้อนไหมครับ
เสียงมันสะท้อนไหมครับ
เสียงเคนโดกล้องไหมคะ เขาบอกกล้องอ่ะ เสียงเคนโดกล้องอ่ะ
ใช่ครับมันสะท้อนอ่ะพี่ผมไม่แน่ใจ
ใช่ครับมันสะท้อนอ่ะพี่ ผมไม่แน่ใจเลย
เสียงมันสะท้อนออกจากมาจากมือ
เสียงมันสะท้อนออกจากมาจากมือ
อ้าวกล้องไหม ไม่น่าจะกล้องเลยนะ
โอเคได้แล้วครับ
โอเคได้แล้วครับ
ได้แล้วนะ สะท้อนไหมสะท้อน อ่ะเคนโดพูดไปเรื่อยๆเคนโดพูดไปเรื่อย
ก็
ครับก็สะท้อนออกมานิดนึงอยู่ครับก็คือพูดไปพูด delay ประมาณหนึ่งวิ
ครับก็สะท้อนออกมานิดนึงอยู่ครับก็คือพูดไปพูด delay ประมาณ1 วิ
หนึ่งวิที่มันสะท้อนกลับมา
หนึ่งวิที่มันสะท้อนกลับมา
ๆอืม กล้องค่ะ กล้องกังวานอยู่แล้วค่ะ
กล้องกังวานสุดสุดฤทธิ์สุดเด็ก
ต้องกังวานสุดสุดที่สุดเด็ก
ใครอย่าเพิ่งด่าฉันนะจ๊ะ Echo Cancellation Reduce โอเค
ครับ
ครับ
ก็ยัง
อ่ะ
ก็ยัง delay หนึ่งครับ
delay หนึ่งอยู่ครับ
อ่ะพูดไปเถอะกล้อง เอ้ย เคนโดไหนลองดูอ่ะพี่ถามเลยว่า มาอยู่พรรคการเมืองเนี่ย มาอยู่รวมไทยสร้างชาติเนี่ย เพื่อที่จะหาเกราะป้องกันตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
คือ
หลายคนก็ถามว่าผมมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติทำไมเนาะ
เป็นกรอบ
เป็นกรอบป้องกันหรือเปล่า ถ้าการ ที่ผมทำเพื่อสังคมแล้วเนี่ย
แล้วมันไม่
สามารถที่จะเดินต่อไปได้
แล้วเรา
มาหาที่พึ่ง
ที่เป็น
พรรคการเมืองแล้วทำให้เราเดินต่อช่วยเหลือผู้คนไปได้ถ้ามันเรียกว่ากรอบป้อง
การเมือง
การเมืองใน
นโยบาย
นโยบายผมอยากให้เป็นระดับนโยบายคือการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยไม่ใช่ช่วยแค่ปลายทาง
มัน
ต้องช่วยแบบ
มันต้องช่วย
มันต้องช่วยแบบต้นทางได้ด้วยครับก็เลย
อยาก
ใช้ความสามารถตัวเองแล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ย มาทำในเชิงนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็ ท่านก็ชอบปฏิบัตินะครับ
มันกล้อง
มันกล้องมากเลยนะพี่ตุ๊ก
ใช่
มันเหมือน
มันเหมือน
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งอ่ะ
เอางี้เดี๋ยว เสียงสะท้อนดีฟังไม่รู้เรื่องค่ะเดี๋ยว เราไปเซตกันใหม่ดีกว่าเดี๋ยว เคนโดพี่ว่าเรา cancel ตรงนี้ก่อนแล้วก็พอเราเซตได้ดีใหม่แล้วตอนเย็นตอนค่ำเนี่ยมาอีกทีหนึ่ง ต้องขออภัยมิตรรักแฟนเพลงนะฮะเดี๋ยวจะขอไปเซตระบบใหม่แล้วตอนค่ำมา